สวัสดีครับทุกคน ยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาดูทองคำกันนะครับอ่ะ ก็เมื่อวานเด้งตามแนวรับที่เราให้ไว้เลยเนาะถูกไหมคือ เส้นนี้ นะครับเห็นไหม3353เห็นไหมครับโดนปุ๊บเนี่ยมันมาถึง47ตรงนี้เลยเนาะ3347เด้งขึ้นไปโอ้โหแนวรับอย่างเป๊ะนะฮะ2,000 กว่าจุด นะครับซึ่งก็ยังอยู่ใน loop เดิมนะครับก็คือ pattern ของการขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ มองว่าโอเคถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยนะ มันต้องเป็นไงครับ ไม่หลุดถูกไหมไม่หลุด trend line ตรงนี้นะครับเงื่อนไขเดิมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเทรดจริงๆเนี่ยมันจะมีเส้นนี้ที่ผม ไฮไลท์ไว้นะครับ ก็คือ โอเคเปลี่ยนชุดเปลี่ยนละ เมื่อวาน ถ้ามันจะขึ้นนะทุกคนต้องรอก่อนนะ รอก่อนนะรอให้มันยืนเหนือ swing high นี้ให้ได้ก่อนนะ เอาแค่นี้แล้วกัน นี่ให้มันยืน ถ้าคุณจะ buy อ่ะต้องยืนเหนือ3375ก่อนอันนี้สวิงตอนนี้นะเดี๋ยวค่อยอัปเดตถ้าเกิดมันมีใหม่ นะถ้ายืนเหนือ3375ได้เดี๋ยวค่อยรอย่อ buy นะครับ ถ้ายังไม่มีแบบนี้นะครับก็ใน time frame เล็กอ่ะจะสังเกตว่ามีจังหวะ sell ค่อนข้างเยอะเลย นะครับเหมือนที่ผมเห็นเนาะเราสังเกตดูนะตรงนี้เห็นไหม เราเห็น supply ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม supply 15 นาทีก็เทรดได้ อย่างนี้ตรงนี้ก็มีนะดูดิโอ้ไหลเยอะมากเลยนะใครเฝ้ากราฟเมื่อวานนะ3 จุด 3-4 จุดเลยให้เราเทรดนะ นี่โหช่ำไหม ไอ้อันนี้ไม่ได้ไม้เนาะโอ้ 3-4 ไม้เลย นะครับเพราะว่าคือมันจะเป็นเรื่องของ multi time frame นะครับ คือ time frame ใหญ่อะ time frame day อะเป็นขาขึ้นใช่ไหมแต่ว่าพอดู time frame 15 ขาขึ้นขาลงได้เปรียบครับ15 ขาลงได้เปรียบถูกไหมเนี่ยราคามี new low ลงมาเรื่อยๆเลยหมายความว่าสมมุติถ้าเราจะเทรดแค่ time frame 15เนี่ย เราก็สามารถไล่ sell ตาม supply ใน 15 นาทีได้ คือมันจะเป็นการ follow time frame เล็กนะครับเทรดตามเทรนนะแต่เทรดใน time frame 15 นาทีนะครับตรงเนี้ยทุกคนก็สามารถเทรดได้เลยโดยใช้เทคนิค supply zone ที่สอนไปนะครับก็ถ้าเรียนละเอียดจะอยู่ในคอร์สนี้7วันปั้นพอร์ต 1000% เนาะเป็นคอร์สเรียนฟรีนะครับเนี่ยจะเป็นคอร์ส ไอข้อ2อ่ะเห็นไหมฝากเงิน300เหรียญได้เรียนละนะ7วันปั้นพอร์ต 1000% ในของ Demand Supply นะครับ โอเคไหมวันนี้ภาพใหญ่ผมก็ยังคงรออยู่เนาะเพราะว่าคือห้อง VIP อ่ะผมจะให้ซิกในจังหวะที่มันแม่นจริงๆที่แบบ มันสวยเนาะเหมือนวันนี้คือ ผมเนี่ย คือถ้าเกิดทุกคนเก่งอ่ะทุกคนเทรดได้เยอะกว่ากำไรที่ ได้เยอะกว่าที่ผมพาเทรดในห้อง VIP อีกนะเพราะว่ามันจะมีเยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าคนที่อยู่ในห้อง VIP อ่ะมีหลายคนมีทั้งคนใหม่คนเก่าฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกสับๆไปเก็บสั้นนู่นนี่นั่นคือระหว่างทางมันก็มีมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย อาจทำให้คนใหม่ไม่ทันเนาะฉะนั้น sig ในห้อง VIP ก็จะค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ทุกคนเข้าเทรดได้ทันนะเพราะเป็น buy limit ล่วงหน้าประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ซึ่ง ก็จะประมาณนี้เนาะที่เป็น sig หลัก win rate 80% นะครับ win rate 80% คือนับยังไงเวลานับเนาะก็นับ100ไม้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเฉลี่ยกันนะครับเหมือนเดือนเนี้ยเราเทรดมาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ6ไม้นะครับ6ไม้คือชนะทุกไม้ก็สถิติเนาะนะครับก็ win rate เดือนนี้ยัง 100% อยู่นะครับ win rate เดือนนี้ยัง 100% อยู่นะครับก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย ลองดูนะครับนะเผื่อใครอยากเข้ามาจอยด้วยกันนะทองคำวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ